อ่ะไม่ กอ เราจะอ่านออกเสียงว่าปอ ปอ ปอ เออเก่งมาก ทีนี้อะไรนะลูก
กลุ่มเราเนี่ยเขียนถูกไหม นี่แหละ เราต้องทำลายมือให้มันสวยๆเดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะใจเย็นๆเดี๋ยวรอเพื่อนเช็คแป๊บนึง
ปุ๊บให้หนูสังเกตหิน สีของหินที่เราเตรียมมามีสีอะไร อ่าน
ตัวบอดาได้ ตัวอาแล้วก็ไม่ได้
เอ้าผู้ชายได้ใครใครถูกใครถูก ใครถูก ผู้ชายได้อีก หนึ่งคะแนน เอาผู้หญิงต้องไวๆกว่านี้นะผู้หญิงเขียนถูกแต่ว่าเขียนช้า
ไวไว
คำที่สามคำว่า ปาก
ปอ
โอเคใครได้ ใครได้ผู้หญิงว่าผู้ชาย ผู้หญิง
ผู้หญิงได้หนึ่งคะแนน ผู้ชายได้สองคะแนน
ผู้ชายได้กี่คะแนนแล้ว ผู้หญิงล่ะ
หนึ่ง
ต่อไปคำว่า
เลือกคำนามที่เป็นยังไง อ่า และทำยังไงต่อ อ่า เติมลงในกลุ่มให้ถูกต้อง มันจะแบ่งเป็นสองสองส่วนนะคะ ฝั่งแรก countable noun คือนามอะไร
แล้วก็เข้าใจในภาระงานของคุณครูเนาะก็เป็นคุณครูเหมือนกันก็คือ งานเยอะเทอมหนึ่งนี่ภาระงานเข้ามาเยอะกิจกรรมเยอะเหลือเกินนะคะ น้องๆทุกคนก็ทำได้ดีค่ะ